จากคอมเมนต์ของน้องๆนะครับที่ ปรากฏเนี้ยนะครับ ก็ จะมา ช่วยน้องเขาทำนะครับ ก็จะเป็นคลิปพื้นฐานนะครับโดยอุปกรณ์ที่เราจะต้องเตรียมก็จะมีในส่วนของตัว Arduino นะครับซึ่งในที่นี้ใช้ Arduino Nano นะครับ แล้วก็ตัว 7 segment นะครับ ก็ตัวนี้ก็ราคาไม่เกิน20 บาทนะครับ ตัว switch นะครับก็เต็มที่ก็10 บาทนะครับ ส่วนที่เหลือก็จะเป็นในส่วนของตัวต้านทานนะครับก็7ตัวเป็นตัวต้านทานขนาด1/2 วัตต์นะครับค่า220 โอห์ม ส่วนตัวนี้ไม่เกี่ยวนะครับก็จะมีอุปกรณ์คร่าวๆดังนี้นะครับ ก็สำหรับตัว Arduino บอร์ด Arduino ตัวนี้ Nano ก็น่าจะอยู่ประมาณ100ไม่เกิน150แล้วแต่สถานที่ที่จะซื้อได้นะครับ ก็ ในส่วนนี้เนี่ย เราจะใช้วงจรพื้นฐานเลยนะครับ เพราะว่าเน้นประหยัดต้นทุน สำหรับตัว switch นะครับ ในส่วนของตัว switch เนี่ยนะครับมันจะมีขาติดกันในลักษณะดังนี้นะครับ ถ้าขาติดกันคู่เนี้ยแสดงว่าตัวนี้เป็น switch ชุดที่1โดยนะครับ ตัว switch เนี่ย สองสายเนี่ยนะครับก็คือขาฝั่งนี้กับขาฝั่งนี้จะเป็นขาเดียวกัน ก็คือเราจะต่อวงจรฝั่งไหนก็ได้ เพราะฉะนั้นคู่นี้กับคู่นี้ก็คือ ตัว switch ขาชุดเดียวกันนะครับก็เราต่อฝั่งบนหรือว่าฝั่งล่างก็ได้นะครับก็ต่อเข้าไปในวงจร นะ ส่วนตัว 7 segment นะครับ ตัวนี้ เรามีการวัดขานะครับโดยตัวนี้ผม จริงๆแล้วในท้องตลาดมีมากมายหลายแบบนะครับ ซึ่งในที่นี้ ก็ ต้องมาเลือกดูนะครับว่าเราจะใช้ 7 segment แบบไหนที่เป็น common anode หรือว่า common cathode ก็ ในที่นี้เคยทำคลิปไว้แล้วนะครับก็ไปดูตามที่ผมโชว์ไว้นะครับว่าไอตัวคลิปนะเราจะมีวิธีการวัดอย่างไรนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยไอตัวความต้านทาน220 โอห์มเนี่ยเราก็มาต่อตามวงจรนะครับ โดยในที่นี้เนี่ยนะครับเราจะต่อขา ที่ เราใช้งานก็คือตามเมื่อกี้นะครับขาฝั่งที่อยู่ด้านล่างชุดนี้นะครับ โดยเราจะเว้นขา D0 กับ D1 ไว้เพราะว่า D0 กับ D1 เนี่ย จะใช้ในการติดต่อสื่อสารกับพอร์ตอนุกรมกับคอมพิวเตอร์นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะใช้ก็คือใช้ตั้งแต่ D2 เป็นต้นไปนะครับไปจนถึง ขา D8 นะครับ ก็เดี๋ยวเราจะต่อวงจรกัน ลืมบอกไปนะครับสำหรับขาที่ใช้นะครับ เราก็จะใช้ในส่วนของขาตัวนี้นะครับ เป็นขา 0 ขา 0 กับขา 1 เราเว้นไว้ใช้ในการติดต่อสื่อสารนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นขา 2 ขา 3 ขา 4 ขา 5 ขา 6 ขา 7 นะครับ ก็จะเป็นในส่วนของสุดท้ายขา 8 นะครับ ก็จะเป็นในส่วนของตัวขาดิจิตอลทั้งหมดนะครับ โดยไปต่อที่ segment ที่ A นะครับ segment ที่ B ที่ C ที่ D ที่ E ที่ F แล้วก็ที่ตัว G นะครับ ก็จะมีการต่อเรียงตามลำดับดังนี้นะครับ ลักษณะการต่อก็จะต่ออย่างนี้นะครับ แล้วหลังจากนั้น เราก็จะเอาในส่วนของ ขาตัวความต้านทานนะครับ ตัวนี้นะครับเอามาต่อกับตัว 7 segment ตัวนี้เป็น common anode นะครับ เดี๋ยวตัวนี้ลองสังเกตดูนะครับ สังเกตดูที่ตัวหลอด เนี่ยถ้าเราสายมิเตอร์แตะดูนะครับ จะเห็นได้ว่า ตัว 7 segment เนี่ยนะครับ มันจะสว่าง ไปเป็นหลักๆไป แล้วก็ค่อย ตรวจสอบนะครับ ในที่นี้ตรวจสอบว่ามันเป็นของ ตำแหน่งใด ตำแหน่ง A ตำแหน่ง B ตำแหน่ง C ตำแหน่ง D นะครับ อย่างเช่นตัวนี้เป็นจุดนะครับ เป็น ขา C อย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ประกอบวงจรให้ถูกต้องตามสายนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ก็คือในการ test นะครับ ดังนั้นขากลางจะเป็นขา center นะครับ โดยในลักษณะการต่อวงจรก็จะเป็นดังนี้นะครับ ไล่มาจากนะครับในส่วนของ 2 ขาด้านบนนะครับ ก็จะเป็น AB นะครับ แล้วขาด้านล่างจะเป็นจุดกับขา C นะครับ ตัวนี้นะครับ สองขาด้านล่างขาจุดขา C ขาสีน้ำเงินตัวนี้ขากลางเป็นขา common แล้วก็ สองขานี้จะเป็นขา DE นะครับ แล้วก็สองขาบน ฝั่งนี้นะครับ จะเป็นในส่วนของ F กับ G นะครับ แล้วหลังจากนั้นก็ต่อให้ครบนะครับ โดยตัว 7 segment ตัวนี้นะครับ เป็น 7 segment ที่เป็นแบบ common anode นะครับ ผมหาตัว common cathode ไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้น common anode ก็คือขาสายสีน้ำเงินหรือว่าขากลางเนี่ยนะครับ จะต้องต่อกับขาไฟนะครับ ก็จะเป็นตรงนี้นะครับ ซึ่งในที่นี้ก็จะเป็นขา 5 โวลต์นะครับ ขาไฟ 5 โวลต์ ตัวนี้นะครับ เป็นขาไฟ 5 โวลต์ DC แล้วหลังจากนั้นนะครับ เราก็จะมาต่อสายในส่วนของ switch นะครับ ซึ่งสาย switch นะครับ เราก็จะต่อสาย Data ที่เหลือนะครับ สาย Data ตัวสุดท้าย ซึ่งในที่นี้จะเป็นสาย Data D9 นะครับ ซึ่ง ground ของตัว Arduino Nano เนี่ยนะครับ มันจะอยู่ตรง ตำแหน่งริมนะครับ ริมฝั่งนี้ ตำแหน่งนี้นะครับ จะเป็นขากาวอยู่ใกล้ๆกับตัว D2 นะครับ ก็เป็นอันว่าเสร็จสิ้นในการต่อภาพรวมของวงจรนะครับ ตัวสายอาจจะเยอะนิดนึงนะครับ เนื่องจากมีการต่อความต้านทานเข้าไป นะครับ แล้วก็มีการต่อ switch แล้วก็ มีการต่อ segment นะครับ กับตัวบอร์ด
ต่อไปไปดูในส่วนของโปรแกรมนะครับ ในส่วนของ 4-5 บรรทัดที่อยู่ด้านบนเนี่ยนะครับ เป็นส่วนของการกำหนดตัวแปร โดยตัวนี้นะครับ กำหนดตัวแปรที่ใช้สำหรับ switch นะครับ แล้วก็ตัว i ใช้ในการนับ นะครับ นับ0ถึง9ส่วนตัว start time นะครับ จะใช้ในการกำหนดในส่วนของ timer นะครับ start time กับ end time เนี่ยนะครับ แล้วก็ส่วนตัวเขาเนี่ยนะครับ เราสามารถเปลี่ยนแปลงตัวเลขได้นะครับ ในที่นี้ เลข 1,000 นะครับ หมายความว่าผมหน่วงเวลาเท่ากับ 1,000 millisec หรือพูดง่ายๆก็คือ 1 วินาทีนะครับ ถ้าต้องการ 2 วินาทีก็แก้เป็น 2,000 แล้วหลังจากนั้น ชุดนี้ทั้งชุดนะครับ ที่ผมไฮไลท์อยู่ตรงนี้นะครับ เป็นชุดที่ใช้ในการแสดงตัวเลข โดยในลักษณะของตัวเลขนะครับ ก็จะเป็นตัวเลขอย่างเช่นตัวนี้นะครับ เลข 0 นะครับ ใช้หลักการของ switch case นะครับ ก็คือเป็นการเลือก โดย ตัวฟังก์ชันเนี่ยนะครับจะรับค่าตัวเลขเข้ามาว่าต้องการแสดงตัวเลขอะไร ถ้าต้องการแสดงตัวเลข0นะครับ ก็จะให้ขาต่างๆของ 7 segment เนี่ยนะครับ ติดดับตามเลข0นะครับ อย่างเช่นตัวนี้นะครับ ขา 2 ไปจนถึงขา 7 เป็น low นะครับ เป็น low เนื่องจาก 7 segment นะครับ เป็น common ในส่วนของ common anode นะครับ ขาที่เป็น low จะทำให้ตัวหลอดสว่างนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยขา 2 คือ A B C D E F สว่างนะครับ เป็นตัว G ตัวเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะไล่ไปเรื่อยๆนะครับ ตามนี้นะครับ อย่างเช่นเลข 1 ก็จะมี 2 ขาเท่านั้นที่สว่างนะครับ เลข2นะครับ เลข 3 เลข 4 เลข 5 ไปจนถึงเลขสุดท้ายนะครับ เลข 9 อันนี้ก็คือในเคสของการแสดงตัวเลขนะครับ ส่วนค่า default นะครับ ค่า default เนี่ยก็คือจะให้ค่าของมันเนี่ยเป็นขีด ก็คือในที่นี้นะครับน่าจะเป็นเครื่องหมายลบนะครับ ก็คือเหมือนกับว่าเราไม่แสดงค่าใดๆนะครับ อันนี้ก็คือในส่วนของตัวเลขถ้าไม่ใช่ตัวเลข0ถึง9นะครับที่ส่งเข้ามาเนี่ยก็จะแสดงเครื่องหมายขีด แล้วหลังจากนั้นนะครับ มาดูในส่วนของการ setup ในส่วนของการ setup นะครับ ก็เป็นการบอกว่าขา 9 นะครับ ในที่นี้เราใช้เป็นในส่วนของตัว switch ที่ใช้สำหรับการ reset นะครับ แล้วก็ในส่วนของขา 2 ถึงขา 8 นะครับ ตัวนี้เป็นส่วนของการ drive LED ในส่วนของขา 9 มีพิเศษตรงนี้นะครับ ก็คือ input pull up เข้าไปนะครับ เพราะว่าเราไม่ได้ต่อ R นะครับ ถ้าเกิดปกติเราจะต้องต่อ R pull up นะครับ ในส่วนของโปรแกรมนะครับ เรามาดูในส่วนของ loop โดยในลักษณะของ loop นะครับ ก็จะเริ่มจากโชว์ตัวเลขก่อนเลยนะครับ ซึ่ง i ตอนแรกเนี่ยมีค่าเป็น 0 เพราะฉะนั้นเนี่ยตัว 7 segment จะแสดงเลข 0 แล้วหลังจากนั้นนะครับ ก็มาอ่านค่า switch นะครับว่ามีการกด switch หรือเปล่า แล้วเมื่อกด switch ถ้าหากไม่มีการกด switch นะครับ ก็จะข้ามมาดูในส่วนของตัวแปร end time นะครับ โดยตัวแปร end time เนี่ยกดอ่านค่านะครับเป็น millisec ก็คือวัดค่าเวลานั้นนะครับว่ามันมีค่าเท่าไหร่ แล้วหลังจากนั้นนะครับ ก็มาทำการเช็คว่า switch มีการกดหรือไม่นะครับ ถ้า switch มีการกด ก็จะทำให้ตัวแปร i นะครับมีค่าเท่ากับ 0 หรือพูดง่ายๆมันก็คือการ reset นั่นเองนะครับ ก็คือให้ไปเริ่มต้นนับใหม่ แล้วในส่วนบรรทัดนี้นะครับจะเป็นบรรทัดที่ใช้ในการเช็คนะครับว่า ตัว end time เนี่ยลบด้วย start time นะครับ มีค่ามากกว่า counter หรือยัง ซึ่งในที่นี้ ชุดนี้นะครับเป็นการเช็คว่า มันเกิน 1,000 millisec หรือยัง เพราะว่ามันมีการเช็คเทียบกับค่าเขานะครับ ถ้าในกรณีที่ ยังไม่เกินนะครับยังไม่เกินเนี่ย ก็บวกค่า i นะครับในที่นี้นะครับบวกค่า i โดยค่า i บวกเนี่ยนะครับบวกขึ้นไป โดยถ้าเกิดว่ายังไม่มากกว่า 9 นะครับ ในส่วนนี้เนี่ยนะครับ ก็จะ ยังไม่ทำการ เซตค่านะครับอันนี้ถ้าเกิดว่าค่า i ที่บวกไปเนี่ยมันมากกว่า 9 แล้วนะครับ ตัว i ก็จะกลายเป็น 0 เป็นในลักษณะดังนี้นะครับ เพราะฉะนั้น 2 บรรทัดนี้คือการ นับเลขนะครับ ก็คือในการนับเลขเนี่ยถ้าเกิดว่ามันไปถึงเลข 9 ก็คือมากกว่าเลข 9 แล้วเนี่ยก็เซตให้มันเป็น 0 ใหม่ นะครับ แล้วส่วนสุดท้ายนะครับบรรทัดนี้นะครับ ก็ใส่ค่า start time เท่ากับ end time นะครับ ก็คือ เวลาสิ้นสุดก็คือนับรอบใหม่ นับรอบใหม่นะครับว่า ค่าไอตัว start time ตอนนี้มันเป็นเวลาที่กี่วิ นะครับ ก็ วนนับใหม่อย่างนี้เรื่อยๆนะครับ ซึ่ง ได้ค่านะครับไอตัวค่านับเนี่ยมันจะได้ค่ามาจากฟังก์ชันของ millisec เนี่ยนะครับ เป็นในลักษณะนี้ อันนี้ก็คือลักษณะการทำงานคร่าวๆ หวังว่า คงจะเป็นประโยชน์กับผู้ที่ได้ติดตามนะครับ ก็ในส่วนของคลิปนี้ก็เป็น คลิปพิเศษที่ทำขึ้นมาพิเศษสำหรับน้องเขาที่เขา ขอมานะครับ โอเคนะครับ ก็หลังจากนี้ก็จะไปดูในส่วนของผลการรันนะครับ หลังจาก โค้ดที่ได้นะครับว่าผลการรันออกมาเป็นอย่างไร
หลังจาก burn โปรแกรมลงตัว IC แล้วนะครับ ต่อไปมาดูผลการรันโปรแกรมนะครับ ก็โปรแกรมตัวนี้ง่ายๆ ก็คือรันเลข 0 ถึงเลข 9 นะครับ ถ้ากดปุ่ม switch ก็จะเกิดการ reset นะครับ ลองสังเกตดูนะครับตอนนี้ผมกดแล้วนะครับ ก็จะ reset เป็นเลข 0 นะครับ แล้วหลังจากนั้นก็จะนับไปเรื่อยๆนะครับ0ถึง9โดยความห่างของการนับนะครับก็คือ 1 วินาทีนะครับ ก็นี่ก็คือเป็นไปตามโปรแกรมที่ได้โปรแกรมนะครับ กดก็จะมีการ reset ผลการทดลองก็จะมีคร่าวๆดังนี้นะครับ